แล้วครับเรามาผ่านบอสลาวากันนะฮะ จะตาเดียวผ่านหรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาอธิบายรายละเอียดทีมอีกทีนะฮะ เผื่อไม่ผ่าน จะได้ไม่ต้องตัดหลายรอบ โอ้โห เฮ้ย มีคนหายไปหนึ่ง
Unable to use. Insufficient range.
ไม่ได้ละ
Unable to use.
โอ้ย ไม่ได้
Unable to use. Unable to use.
สวย เหมือนรูนใส่ป้องกันจะดีกว่า อุ๊ย
Unable to use.
ไม่ทัน
Not enough summoner mana.
เฮ้ยยังไงโอ้ย แทบหาย
Unable to use.
ออกมาการูด้า หลบลูกหลบลูก
Unable to use.
ทันไหมโอเค
Unable to use. Insufficient range.
ผ่าน ขออันติตอนผ่านหน่อยเถอะ นึกว่าจะไม่ผ่านแต่แล้วฮะ
Yes!
ที่เห็นเซียนอย่างนี้
You're the warrior Rukarawa!
5 รอบแล้ว <laughs> มีกล่องไหม เก็บกล่องก่อนนะ เดี๋ยวรีวิวตัวทีมให้ดูนะครับ บอกเลยว่าเพิ่งปั้นมาสดๆร้อนๆเพื่อที่จะผ่านด่านนี้แล้วก็ ไปเอา ตั๋วกาชานะครับ50 ใบเพื่อที่ไปสุ่มแก้วน้ำนะครับ ปลดล็อกดันละ นะครับ คือ3ตัวในทีมนี่เป็นตัวที่ปั้นมาใหม่หมดเลยนะครับ ดูจากเวลแค่60นะครับ เท่าที่ปั้นได้แบบว่า เร็วๆ ก็ปั้น6ดาวแล้วก็เอาเวก5นะครับ <coughs> ก็จะมีการูด้าแสงนะครับ เดี๋ยวถ้า ใครไม่มีก็น้ำก็ได้แต่ที่ผมมีการูด้าแสงเพราะว่านี่ด้วยฮะ อัปเดตใหม่ตอนแก้วน้ำมาก็คือเขาแจกตัวสุ่มไม่ใช่ตัวสุ่ม ตัวเลือกนะครับมอน3ดาวธาตุแสงหรือมืดนะ โอเคก็เลือกการูด้าแสงมานะครับมีชุบด้วย โอเคส่วนรูนนะครับแนะนำรูนนะครับอันนี้สำคัญที่สุดแล้ว ก็คืออย่างพีทไฟนะครับยังไงก็ต้อง เป็นรูนเลือดนะครับเพราะว่าฮิวตาม max HP ของเลือดเรานะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปนะครับส่วนการูด้า นะครับอันนี้ฮิวตาม เป็นเปอร์เซ็นต์ของเลือดเป้าหมายนะครับไม่จำเป็นต้องใส่ รูนเลือดนะครับแนะนำเป็นถ้าใครมีนะก็ใส่เป็นป้องกันแต่พอดีว่าผมไม่มีใช้จากของที่มีอยู่นะครับผมโยกมาจากตัววาคิลี่นะครับ วาคิลี่ไฟผม นะครับซึ่งวาคิลี่ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟเหมือนกัน <laughs> นะครับ แล้วก็ตัว ชานอนนะครับก็แนะนำเป็นป้องกันเหมือนกันนะครับเพราะว่าที่แนะนำเป็นป้องกันเนี่ยนะครับทั้งคู่เลยเพราะว่าชานอนมี skill เพิ่มพลังป้องกันอีกนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ skill เขา buff นะฮะ ก็คือถ้าเรามีพลังป้องกันเยอะเนี่ยเวลา buff มาเนี่ยมันก็จะเพิ่มเยอะนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน summoner เราตัวหลักใช้ธาตุอะไรดีนะครับผมแนะนำเป็นธาตุไฟนะ หรือว่าใครจะลองธาตุน้ำก็ได้เพราะว่าชนะทางนะแต่ผมใช้เป็นธาตุไฟเพราะว่า <coughs> ไม่แน่ใจว่า damage ถึงหรือเปล่า นะครับถ้าเป็นธาตุน้ำก็เลยใช้เป็น buff แบบว่าเผาเลือดเอานะครับ อย่างธาตุไฟจะมี burn นะ สำหรับตัว จอมเวทเนี่ยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผ่านแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราไปอัดคลิปสุ่มแก้วน้ำต่อนะครับ 50 ใบ ก็ ติดตามรอชมคลิปสุ่มแก้วน้ำของผมได้นะครับว่าจะออกหรือเปล่ามีไม่ถึง200ใบนะ นะครับพร้อมกับที่เหลือด้วยผมดองมานานและอยากจะสุ่มแล้วครับ นะครับคลิปหน้านะครับแล้วเจอกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะฮะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ อ่ะแนะนำเพิ่มเติมนะนิดนึงโทษครับลืมก็จัดทีมอ่ะนะครับ ก็แนะนำว่าให้เอาการูด้าเอามาไว้กด skill นะครับ อย่างเวลากด skill อย่างเมื่อกี้นะครับย้อนดูคลิปได้นะครับ ง่ายไหมก็คือเวลากด skill แรกเนี่ยมันเป็นการรี skill นะถ้า skill เต็มเมื่อไหร่นะครับตามธรรมชาติเนี่ยน้องพีทไฟของเราจะใช้ skill ทันทีอมตะนะครับจะใช้อมตะทันที นะครับ ก็แนะนำว่าพอ อย่างเมื่อกี้นะครับเวลาสู้กับบอสเนี่ย มันจะมี skill โปรย อุกกาบาตลงมานั้นคือแรงสุดแหละ นะครับ ให้กด skill กรูด้ารี skill ตอนนั้นย้ำๆฮะช่วงนั้นนะครับ วิธีที่ผมใช้ผ่านนะครับจากการตายมาหลายรอบแล้วนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับฝากกดติดตามด้วยนะฮะแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ